สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวิตเคค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยกับเค้ก ซึ่งวันนี้นะคะเค้กจะพาทุกคนไปแต่งหน้าลุคนี้กันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือเป็นลุคที่แต่งตามได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้เราดูแบบผิวสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ดูแบบดูธรรมชาติ เป็นลุคที่แบบ makeup no makeup นะ แล้วเครื่องสำอางก็ราคาถูก แล้วก็สามารถหาซื้อตามได้แน่นอนนะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่หน้าสดนะคะทุกคน คือขั้นตอนแรกเราก็จะทำการทาครีมบำรุง ซึ่งครีมบำรุงที่เราใช้นะคะ จริงๆเป็น Mask Primer แต่ว่าเราทำการบีบมาใส่ขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะหยดลงไปที่ผิวเลยนะคะ นี่ คือมันเป็นที่มาร์กหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้นะคะ เป็นแบบนี้ เราก็ทาไปเลยนะคะ ก็จะได้ผิวแบบนี้ ต่อมานะคะทุกคน คือเราอะเป็นคนผิวสีผิวหน้าไม่สม่ำเสมอใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะทาเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น DD ครีมของจูจูเน่นะคะ คือตัวนี้มันจะทำให้ผิวอะสว่างขึ้น แล้วก็ปรับให้ผิวดูเท่ากันมากขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็จะทาลงไปเลย แล้วตัวนี้มันมีผสมสารกันแดดด้วย คือวันไหนที่แบบว่าขี้เกียจทากันแดดอะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่เราก็ทาไปนะ นี่คือต้องดูกระจกจากกล้องอะ <laughs> ขออนุญาตยกกระจกขึ้นมานะคะ กดเหมือนเดิม มันจะแค่ช่วยปรับสภาพผิวให้มันดู เรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็ดูสีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นนั่นเอง ต่อมานะคะทุกคนด้วยความที่สภาพผิวเราคือค่อนข้างจะมีรอยสิวเห็นไหม กลางจมูกด้วย แล้วก็ที่หน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Fit Me นั่นเองนะคะ เราใช้สี Light นะคะเบอร์ 10 เวลาใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็แนะนำว่าให้เอาดึงออกมานะคะ แล้วก็ป้ายที่มือก่อน เพื่อแบบ เขาจะแบบสิ่งสกปรกมันจะเวลาอยู่บนหน้าเราอะค่ะ ถ้าเราเอาเนี้ยป้ายเลยมันก็จะจุ่มลงไปอีกใช่ไหมมันก็ทำให้เครื่องสำอางเราสกปรก เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาไว้บนมือแบบนี้นะคะ อุ้ยเห็นกระจกอีกแล้วกระจกก็ไม่สวย <laughs> แล้วก็ทำการแตะๆนะคะ แล้วก็ ทาลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เห็นไหม ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะทำการลงรองพื้น ซึ่งจริงแล้วเราไม่ได้ใช้รองพื้นตัวเดียว คือเราจะใช้เป็นรองพื้นของศรีจันทร์นะคะ ตัวนี้เบอร์ 110 โดยเทคนิคของเรานะคะ ก็คือจะเขย่าก่อน แล้วก็หยดรองพื้นศรีจันทร์นะคะ ประมาณ 1-2 หยด อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการผสมกับ CC Cushion ตัวนี้นะคะของนามิ ที่ซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ในการ บีบลงไปผสมกันเลยค่ะ โดยให้ตัว CC ครีมอะค่ะเยอะกว่านั่นเอง เพื่อให้ผิวมันเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผสมลงไปเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็ทำการใช้นิ้วเราเนี่ยแหละ ค่อยๆแท็บลงบนผิวนะคะ จากนั้นพอเราใช้มือเกลี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องทำการเช็ดมือก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะใช้แปรงในการช่วยเกลี่ยนะคะ เป็นแปรงแบบนี้นะคะ ในการช่วยเกลี่ยให้ รองพื้นมัน เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็บางเบามากยิ่งขึ้นนั่นเอง เห็นไหม มันก็จะช่วยให้แบบผิวดูธรรมชาติขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะใช้นิ้วมือของเรา ในการกดแท็บไปอีกรอบนึงให้รองพื้นนะคะ มันติดผิวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทาดา นี่ก็คือลงรองพื้นเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะทุกคน พอเราลงรองพื้นเสร็จแล้วหน้าเราก็จะมีความซีดเซียวประมาณนึง เพราะว่าเราไม่มีสีบนใบหน้าเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะลงแก้มกันนั่นเอง ซึ่งแก้มนะคะ เราใช้เป็นเนื้อครีมนะคะ ตัวนี้เป็นของ It Girl จริงๆมันคือของญี่ปุ่นนะคะ เราซื้อมาจากไดโซะ แต่สภาพมันคืออย่างเงี้ยแล้วค่ะทุกคน ถูกต้องค่ะ นี่คือที่ยังใช้อยู่ในทุกๆวันนะคะ เพราะว่ามันสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจมันแค่แบบแตกไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันก็ถูกมากเลยนะคะ ทุกคน มันแค่ 30 บาทเองอะ เราก็จะแตะมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็แตะลงบนที่หน้าแก้มเลย จากนั้นเราก็จะใช้มือค่อยๆกดลงไปนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นแก้มที่เราลงเนื้อครีมเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะให้ผิวมีความเป็นเลือดฝาดเบาๆ เห็นปะ คือมันธรรมชาติมากเลยนะคะ แล้วสีมันก็สวยมากๆด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมานะคะทุกคน คือด้วยความที่เราเป็นคนหน้ามันมากอะหน้ามันแบบมันมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการลงแป้งนะคะ โดยแป้งที่เราใช้นะคะ ตัวแรกเป็นของ e-grip นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 23 เนาะ เราก็จะใช้พับของเขาในการลงไปเลย เพราะว่าแป้งตัวนี้ค่ะ มันจะช่วยให้ผิวอะดูเนียนมากขึ้น เนี่ยกดลงไปเลย นี้แล้วเราก็จะใช้แปรงนะคะ ในการทามาที่คอด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราไม่พอค่ะ เราแบบว่า เราไม่พอนะคะ ก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นในการลงด้วยนะคะ ซึ่งตัวที่เราใช้ก็คือบาบาร่านั่นเองนะคะ อันนี้เป็นไซส์มินิเนาะ ซึ่งตอนนี้พับบาบาร่าของเราเอาไปตากซักแห้ง เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพับของอีกริปนะคะ แต่มันเป็นแป้งของบาบาร่านะคะทุกคน <laughs> เราก็จะใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ กดๆ แล้วก็ตบลง ไปที่ผิว นี่นะคะทุกคนคือเมื่อเราลงแป้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผิวประมาณนี้เห็นไหมผิวที่ดูบางเบาอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเพิ่มสีสันหรือว่าเป็นการแบบเพิ่มมิติ ให้หน้านั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็น eyeshadow นะคะ Day and Night ตัวนี้นะคะเราใช้เบอร์ 10 นะคะ เป็นสี matte นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลประมาณนี้ เป็นน้ำตาลจางๆ คือเราอ่ะจะใช้ครบครันคือทั้งหน้าใช้สีนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้ในการ contour จมูกนะคะ เราก็ทำการ contour ไปเลย นี่นะคะ พอเรา contour จมูกแล้วใช่ไหมเราก็จะใช้ในการสีเดียวกันนะคะ สีเดิมเลย จิ้มๆแล้วก็ทาเปลือกตาไปค่ะ นี้นั้นนะคะ เราก็จะใช้สีเดิมนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการจิ้มๆแล้วก็ contour ไปที่กรอบหน้านะคะ เห็นไหมคะทุกคนคือมันก็จะทำให้หน้าเราดูมีสีตาดูมี จมูกขึ้นดู ตอบขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ contour หน้าเยอะนะคะ เราก็จะแบบบางๆอะไรเงี้ยแต่มันก็ทำให้หน้าเราดูมีมิติขึ้นนั่นเองนะคะ จากนั้นใช่ไหมทุกคนพอเราแบบลงทุกอย่างเสร็จแล้วอะคือเห็นไหมสีแก้มเรามันจะมีความ soft มากจากที่เราลงไว้ตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องปัดเพิ่มนะคะ โดยเราจะใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็น 4U2 นะคะ CM4 หรือ Candy Cut นั่นเอง คู่กับแปรงแบบนี้นะคะ ในการจิ้มแล้วก็ปัดเพิ่มนะคะ เพื่อที่ว่า ให้มันแบบสีแก้มมันติดทนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะปัดไปเลย เห็นไหม อันนี้ก็คือสีแก้มจริงๆ มันก็จะชัดขึ้นประมาณนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็มาถึงขั้นตอนของการเขียนคิ้ว ซึ่งเราอ่ะก็จะใช้แปรงนะคะ ในการปัดเศษฝุ่นที่อยู่บนคิ้วเราออกก่อนนะคะ ทุกคน ก็จะใช้เป็นดินสอสร้างเส้นคิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นของ Cathy Doll เนาะ เขาก็จะมีลักษณะหัวเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เขียนไปเลย แต่ว่าต้องค่อยๆเขียนนะคะ เขียนเบาๆ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้แปรงเหมือนเดิมนะคะ ในการปัด ไป ก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะเพิ่มมิติคิ้วโดยการเราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นมาสคาร่าคิ้วของ Maybelline นะคะ มันเป็นสีน้ำตาล คือมันลอกหมดแล้วอ่ะ คือเราจำไม่ได้แล้วว่ามันมีชื่อสีหรือเปล่า แต่มันคือสีน้ำตาลนะคะ ในการปัดขึ้นไปที่หัวคิ้วแบบนี้ แล้วมันก็จะเป็นการย้อมเส้นคิ้วด้วยทำให้หน้าเราดู soft ลงนะคะ นี่ก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะทำการดัดขนตานะคะ โดยเราก็จะใช้ที่ดัดขนตานี่เป็นของอะไรไม่รู้ น่าจะซื้อมาจากร้าน Mr. DIY อะค่ะ เราก็ดัดขึ้นไปเลยนะคะ ซึ่งเราไม่ปัดมาสคาร่านะคะ เพราะว่าแบบวันที่แบบว่าเบาๆเนี่ยเราก็จะไม่ชอบใช้เพราะว่ามันหนักนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้แปรงปัดแป้งเนี่ยในการปัดเซตทุกอย่างบนใบหน้าอีกรอบนึง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการทาลิป ซึ่งลิปสติกที่เราใช้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น 4U2 นะคะ The Emotional Love นะคะ ในการทาลงไปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้มันเป็นเนื้อแบบ มันเป็น lip tint นะคะ เราก็จะทาไปทั่วทั้งปากเลย จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Glow Ink Color Lip Tint นะคะ สี Pumpkin เบอร์ 04 ของ Merrezca นะคะ ในการช่วยแตะนิดนึงตรงบริเวณกลางปากนะคะ ให้ปากเราดูแบบว่าดูมีสีดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ เบาๆแค่นี้เลย สุดท้ายนะคะ เราก็ทำการฉีดน้ำแร่นะคะลงไปที่คิ้ว ไปดู finish look กันค่ะ เย้ และนี่นะคะก็คือ finish look นะคะ ที่ได้สำหรับการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเครื่องสำอางเป็นเครื่องสำอางที่หาซื้อได้ง่ายมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเรา2คนนะคะ ได้ที่ IG ด้วยนะคะ ฝาก Instagram ไว้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ